G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
คลิปเทค
สวัสดีครับ วันนี้ OverclockZone พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่งานสู้ด้วยใจไปด้วยกันกับ Advice ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ภายในงานก็ได้เชิญเอาตัวแทนร้าน Advice สาขาต่างๆทั่วประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่งานนี้นะครับ รวมถึงภายในงานนี้ Advice เองได้เชิญ partner อย่าง King ไอ ที ผู้นำเข้าสินค้า ไอ ที ที่เป็น network อย่างครบวงจร มาเปิดบูธในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพรชัยเอี่ยมสุขใสครับผม วันนี้ทาง เค ที ของเรานะครับ มีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Advice Shop นะครับทั่วประเทศนะครับที่มารวมตัวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทาง King ไอ ที เราได้รวบรวมอุปกรณ์นะครับโซลูชันต่างๆของทาง King ไอ ที ที่เราเป็นผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Netgear ครับ อี ดี Max นะครับ แล้วก็ Total Link นะครับ เราได้นำอุปกรณ์หลากหลายรุ่นนะครับ มาโชว์ให้กับทางตัวแทนจำหน่ายของเราในส่วนของ Advice Shop ทั่วประเทศนะครับ ได้เห็นนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราทำตลาดในตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ และเป็นการตอกย้ำครับว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง King ไอ ที และ Advice นะครับ มีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของ King ไอ ที ทุกชิ้นครับ เรามีจัดจำหน่ายอยู่ใน Advice ทั่วประเทศครับ ครับผมขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์หนึ่งรุ่นครับ นี่คือ Edimax ครับ บี อาร์ หกสองศูนย์แปด เอ ซี นี่คือเราเตอร์ เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้นะครับเราได้รับความนิยมจากตลาดในประเทศไทยจำนวนมากครับผม เรามียอดขายเกินกว่า หนึ่งแสน ตัวแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ครับเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาเป็นอุปกรณ์ที่เป็นระบบ multifunction ครับ สามารถทำงานได้ถึง ห้า อย่างนะครับในตัวเดียวกันนะครับทำให้ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการและเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละบ้านนะครับ และที่สำคัญครับอุปกรณ์ตัวนี้สามารถตอบโจทย์การใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทุกระบบนะครับ และผู้ใช้ทุกท่านสามารถ ติดตั้งได้ด้วยตัวเองด้วยสมาร์ทโฟนครับ ติดตั้งได้ง่ายมาก และที่สำคัญครับ อุปกรณ์ของเรารับประกัน lifetime ทุกกรณีครับ ตอนนี้ผมอยากจะแนะนำอุปกรณ์ที่ทรงคุณภาพอีก สอง รุ่นนะครับ ตัวนี้ที่ผมถืออยู่นี่คือโมเด็มเราเตอร์ระบบ วี ดี เอส แอล ครับของ Gasta เป็นระบบความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec ครับผม กับพอร์ตกิกะบิตนะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์ วี ดี เอส แอล ตัวนี้สามารถรองรับอินเทอร์เน็ตได้เกิน หนึ่งร้อย เมกนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานระบบ วี ดี เอส แอล และท่านสามารถนำไปใช้เป็นเราเตอร์ได้ในอนาคตด้วยนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่คือ Total Link ครับเป็นระบบเราเตอร์ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานกับระบบ fiber optic ครับ ท่านสามารถนำอุปกรณ์เราเตอร์ตัวนี้ที่เป็น speed หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตนะครับไปใช้กับระบบ fiber optic นะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของท่านได้เกิน หนึ่งร้อย เมกเช่นเดียวกันนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีความยินดีมากนะครับที่เรากำลังจะร่วมนะครับในการทำ co-promotion นะครับกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหนึ่งค่ายก็คือ สาม บี บี นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยทาง Advice ทั่วประเทศก็เป็นทางตัวแทนการจัดจำหน่ายพอร์ตอินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี นะครับ และแน่นอนครับเรากำลังจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับของ สาม บี บี ที่ Advice นะครับ ท่านจะมีสิทธิพิเศษเลือกซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ได้ในราคาพิเศษครับ พร้อมกับการรับประกัน Lifetime จาก King ไอ ที ครับผม
ภายในงานนี้เรายังได้พูดคุยกับคุณไอแซค Sales Director ของ Netgear ในส่วนของภูมิภาค Southeast Asia และที่คุณไอแซคถืออยู่ก็คือสินค้าที่ทาง Netgear เพิ่งเปิดตัวล่าสุด อย่าง Netgear อาร์ แปดพันห้าร้อย ที่มาพร้อมกับ เอ ซี ห้าพันหกร้อย เสาที่มีความแรงสูงสำหรับผู้ที่ใช้งาน Wi-Fi และมีพอร์ตเชื่อมต่อที่ทำ Link Aggregation ซึ่งตอบสนองความต้องการของโลกในตอนนี้ได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งพันธมิตรที่ดีของ King ไอ ที ก็คือแบรนด์ Network ที่มาแรงอีกแบรนด์หนึ่งอย่าง Total Link ซึ่งคุณเจนี่ซึ่งเป็นตัวแทนของ Total Link จากต่างประเทศ ก็ได้พูดถึงการจับมือร่วมกันกับ King ไอ ที ซึ่งมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเผยแพร่สินค้า Network คุณภาพเยี่ยมสู่ประเทศไทย ผ่านทางตัวแทนอย่าง King ไอ ที ซึ่งมีบริการทั้งก่อนและหลังการขายแก่ลูกค้าที่ดีมาก นอกจากนี้ยังแนะนำเราเตอร์ Total Link เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Dual Band Gigabit Router ที่ตอบสนองการใช้งานอินเทอร์เน็ตตามบ้านได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
สวัสดีครับ สมาชิกชาว OverclockZone ที วี ทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่งาน Advice สู้ด้วยใจไปด้วยกันนะครับ จริงๆ งานนี้โดยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นงานซึ่งจัดโดยเขาเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ของ Advice นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Advice Shop กับ Mini นะครับ โดยบริษัท Advice เนี่ยเราจะมีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศนะครับ การทำงานของแฟรนไชส์เนี่ยเราแบ่งเป็นภาคนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแต่ละภาคจะจัดงาน แบบนี้ลักษณะแบบนี้โดยธีมที่ต่างกันปีละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับงานนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของ ช็อปมินิทางภาคเหนือนะครับ รวมกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ จุดประสงค์หลักของงานก็เป็นการพบปะกันนะครับ ระหว่าง ตัวแทนของช็อปมินิและก็เจ้าของอีกทั้งมีมีและพนักงานนะครับ ก็จุดประสงค์หลักคือหนึ่งคือเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับ ให้เกิดการรู้จักกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังถือโอกาสนี้นะครับ เชิญ vendor ต่างๆเนี่ยมา present สินค้าให้ความรู้กับเจ้าของนะครับ และพูดถึงทิศทางการทำงานของบริษัท Advice นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานเนี่ยเราเน้นในมุมของ เอ่อการสานสัมพันธ์นะครับ มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เนื่องจากช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ที่ทุกคนทราบอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาแห่งความเศร้านะครับของเรา เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยเราจะจัดโดยเน้นความเรียบง่าย ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเอาสิ่งที่พ่อหลวงของเรานะครับ พูดสั่งสอนนะครับ มาพูดถึงแล้วก็มาทำให้ตัวแทนของเราทุกๆท่านเนี่ยได้เดินตามพระราชดำรัสของพระองค์นะครับ ก็งานนี้ก็ง่ายๆแล้วเดี๋ยวติดตามชมด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ฟังโปรโมชั่นดีๆ ของทาง King ไอ ที ร่วมกับ Advice แล้วก็ Tree Broadband ไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังจะติดเน็ตหรือว่าจะย้ายค่ายนั้น มาที่ Advice Shop ทุกสาขาทั่วประเทศตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ทั้งสมัครแพ็กเกจกับทาง Tree Broadband แล้วก็ได้เราเตอร์ราคาพิเศษจากทาง King ไอ ที อีกด้วย รวมถึงตอนนี้เองทาง Tree Broadband ก็มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเกิน หนึ่งร้อย เมกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เราเตอร์ที่จะมารองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงขนาดนี้ ก็สามารถหาได้ทาง King ไอ ที นะครับในวันนี้เองทาง OverclockZone ต้องขอขอบคุณทาง King ไอ ที แล้วก็ Advice นะครับที่ได้เชิญ OverclockZone มาร่วมในงานนี้ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ